สวัสดีค่ะ ที่นี่บ้านสวนไม้หัวดอกสวยนะคะ พามาดูดอกบัวดินบานค่ะ วันนี้บัวดินบานเยอะๆมากเยอะมากๆเลยนะคะ สีนี้นะคะ เธอชื่อ Luhaoning ค่ะ หรือว่าเหลาหนิงนะคะ นี่ สวยนะคะ แล้วก็เลี้ยงง่ายด้วยค่ะ ฝนตกทีนึงก็ออกดอกนะคะ อันนี้เดี๋ยวบานพรุ่งนี้ นี่ ดอกตูม ติดตามดอกไม้สวยๆที่บ้านเรานะคะ ได้ที่ Facebook Fanpage ไม้หัวดอกสวยค่ะ สนใจปลูกบัวดินเหมือนกันก็ทักกันเข้ามาได้นะคะ นี่ สวยมากๆเลย สอบถามกันได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง สาม เจ็ด นะคะ ชอบสีนี้นะคะ เรียกหา Luhaoning นะคะ วันนี้ยุ่งลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายนะคะ